สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมือง ตั้งอยู่ถนนประชาพัฒนา 6 ตำบลคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งอยู่ในศูนย์ราชการอำเภอคูเมือง โดยมีนายประเทืองสาแก้ว เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมือง เป็นผู้ควบคุมบริหารการปฏิบัติงาน และการให้บริการตามภารกิจของกรมที่ดิน มีพื้นที่รับผิดชอบ1อำเภอ คืออำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีปริมาณเอกสารสิทธิ์มากกว่า 30,000 แปลง มีปริมาณงานเกิดปีละมากกว่า 20,000 ราย มีการจัดเก็บรายได้ปีละมากกว่า 10 ล้านบาท สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมือง มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการพิจารณา และดำเนินการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์อื่น การรังวัดทำแผนที่ ตลอดจนดำเนินการตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ประชาชนผู้ขอรับบริการสามารถขอรับบริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการขอรับบริการณสำนักงานที่ดิน การติดต่อสอบถามทางโทรศัพท์ โทรสาร และปัจจุบันสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมือง ได้จัดให้มีการบริการประชาชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-service แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land ซึ่งกรมที่ดินได้จัดทำขึ้น เพื่อเพิ่มช่องทางการให้บริการที่มีความหลากหลาย ง่ายๆ สะดวก สบาย เพียงปลายนิ้วสัมผัสกับแอปเดียวจบ ครบทุกเรื่อง ใช้บริการได้ทุกที่ ทุกเวลา ทั่วประเทศ มีการให้บริการจองคิวล่วงหน้าโดยแอปพลิเคชัน EQ Land ตลอดจนการติดต่อสื่อสารผ่านช่องทาง Line Official ที่ Line แอดที่ดินคูเมือง และนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการให้บริการ เพื่อตอบสนองตามนโยบาย Thailand 4.0 เกิดความประหยัด สะดวก รวดเร็ว สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมือง ยังได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ที่กว้างขวาง มีที่จอดรถ ห้องน้ำสะอาด เก้าอี้พักคอย จุดคอยนัดพบ ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร แว่นสายตา เครื่องทำน้ำเย็น รถเข็นคนพิการ ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อสนับสนุนการให้บริการประชาชน สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมือง ยังได้ยกระดับมาตรฐานการให้บริการ โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด เช่น ได้จัดทำโครงการบริการไม่พักเที่ยง และปฏิบัติงานนอกเวลาราชการตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.
โครงการออกใบแทนเอกสารสิทธิ์ กรณีชำรุด เสร็จภายใน 1 วัน โครงการออกใบแทนเอกสารสิทธิ์ กรณีสูญหาย เสร็จภายใน 35 วัน โครงการจดทะเบียนแบ่งแยกไม่เกิน 3 แปลง รับเอกสารสิทธิ์ภายใน 1 วัน โครงการชำระง่ายปลอดภัย ไม่ต้องใช้เงินสด และโครงการอื่นๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการต่อไป สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาคูเมือง มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ พัฒนาคุณภาพการให้บริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกระดับมาตรฐานการให้บริการ นำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยมาให้บริการ พัฒนาอาคารสถานที่ให้สะดวก สบาย สวยงาม ทั้งนี้ยังได้สำรวจตรวจสอบ วิเคราะห์ความต้องการของประชาชน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้สอดคล้อง นำไปสู่การขอรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก เพื่อสร้างความประทับใจ ความพึงพอใจ และความสะดวกรวดเร็วให้แก่ประชาชน ด้วยมิตร จิตไมตรี ตามคำขวัญที่ว่า กรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจประชาชน